สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมก็ไปพามาอยู่ สวนแตงครับ นี่ครับ ใครชอบกินแตงตำแตงครับ สวนแตง แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมนี้จะเป็นหญ้านะครับ ปลูกหญ้าไว้ให้งัว นี่ครับ ใช้น้ำสปริงเกอร์ อันนี้ต้นมะม่วงครับ คือว่ามัน ก็หลายปีแล้วครับ ก็ปลูก ตามอายุไขของ พืชนะครับ ของผลไม้หมดอายุมันก็ร่วง โรยไป เหมือนอายุคนนะครับ คนหมดอายุทุกอย่างก็เริ่มหย่อนยานหมดสภาพนะครับ ต้นมะม่วงนะ นี่เป็นหญ้าครับ นี่ครับ หญ้าอันนี้ก็ ใหญ่ ขนาดนี้พอดีครับ แต่นี่ ถ้าให้ดีนี่ต้องบดครับอืมครับบดให้มันละเอียด มีเครื่องบด บดให้งัวกิน นะครับ เครื่องบดหญ้านะครับ ถ้าปลูกได้ขนาดนี้ก็ใช้น้ำสปริงเกอร์นะครับ ต่อน้ำสปริงเกอร์มารดน้ำ นี่ครับ กินดีครับหญ้านี่ เดี๋ยวปลูกให้มันใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ถ้าบดให้มันละเอียดมันกินหมดนะครับ นี่ครับใครชอบเลี้ยงงัวครับหญ้า นี่ก็เป็น ของเพื่อนผมนะครับ ขนุนครับ ขนุนก็มีเต็มต้นเลย นี่ครับขนุน กำลังออกลูก ตัดมันนะครับ ถ้าตัดกิ่งมันนี่มี ออกดอกออกผลนี่นะครับ นี่ครับ ตัดมันเห็นไหมครับ ไม่ตัดไม่ออกนะครับ ต้องตัด ใคร ขนุนใครไม่มีลูก ตัดแต่งกิ่งมันนะครับ แต่แตงนี่หมดอายุไขของมันเองนะครับ ปลูกแล้วก็ ไม่มีลูก นะครับ สุด ก็ตายนะครับ แล้วก็ปลูกใหม่ครับ ปลูกได้สองครั้งนะครับเนี่ย ถ้ามันตายก็ปลูกอีก ขึ้นอีกนะครับ หลังร้านก็ ตัวเดิมนี่ครับ หลังร้านตัวเดิมนี่ นี่ครับ หลังบ้านก็มีครับหญ้า ปลูกไว้ให้งัวนี่ครับ เดี๋ยวผมนอนทุ่งนาครับหญ้าผมเยอะ ครับ เพื่อนผมก็เลี้ยงงัวเหมือนกันครับนี่ครับ หลายตัว ก็ประมาณสิบกว่าตัวยี่สิบตัวนะครับ ของผมก็เอาแค่สองตัวก็ พอเลยครับ ถ้ามีตังค์ซื้ออีกอยู่ครับตัวหนึ่งเป็นสามตัวนะครับ สามตัวนี่พอดีเลย นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับงัวผมกลัวเล็กนิดเดียว นะครับ ไปตัดทำฟืนครับ ไม้มะม่วง ตัดให้มันแตกใหม่ครับถ้ามันไม่แตกใหม่มันก็ ตายนะครับ ตัดแบบนี้ นี่ครับ